เอ้าเออทำไมอ่ะไหนว่ามาสิ
เป็นไร ฮะ
ไม่ปวดแล้วอ่ะ
เออ
อืมดีใจดีใจอืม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 น้ำตาแห่งความปิติ ดีแล้วดีแล้ว
หายแล้วนะไม่เป็นแล้ว
เออเออ
หายแล้วเนาะ
หายแล้วนะไม่เป็นนะไม่เป็นแล้ว
อืม ไม่เป็นแล้วโอเค ดีครับดีดี
บอกตรงๆแล้วทรมานมาก 3-4 เดือน สุดๆเลยบอกเจ็บปวด บางทีอยู่คนเดียวคิด ขอโทษเลยค่ะจะฆ่าตัวเองเลย
เดี๋ยว เป็นแค่4 เดือนคิดถึงจะฆ่าตัวเองเลยเหรอ
ไม่ เป็นปวดจริงๆมันบอกไม่ถูกเลยมันบอกว่าถ้าเป็นอย่างนี้มันไม่หายเนี่ยคือไม่อยู่บอกเลย จะไม่มีชีวิตอยู่ บอกกับป๊าบอกกับลูก ถ้าแม่เป็นอะไรแม่ติดเตียงแม่จะไม่